รายได้ต่อวันตอนเช้าก็จะมีจัดเบรกค่ะ เคยได้สูงสุดที่วันละ 12,500 บาทค่ะ หน้าร้านตอนเย็นก็จะได้ประมาณ 10 แพ็คถึง 15 แพ็คต่อวันค่ะ รายได้ก็จะอยู่ประมาณที่ 2,500 ถึง 3,000 ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวัลลภาขัตติยวงศ์ค่ะ เป็นเจ้าของร้านสลัดโลและแซนด์วิชชื่อร้านสลัดพรพิมานค่ะ ทีแรก ๆ เลยเย็บผ้าโหลค่ะ ช่วงปี 52-53 เศรษฐกิจไม่ดี ก็เลยมาขายสลัดค่ะ แล้วก็ต่อยอดด้วยการขายแซนด์วิชค่ะ ตอนที่ขายสลัดนั้นก็คืออยู่ในกลุ่มสลัดแล้วก็แซนด์วิชค่ะ ก็คือรู้จักกับแอดมินที่เป็นแซนด์วิชอะค่ะ ก็เลยมีพลังบวกในการทำแซนด์วิชก็เลยทำมาเรื่อยๆค่ะ วันแรกนั้นทำขายได้ที่1แพ็คค่ะ ก็ขายมาเรื่อยๆ ลูกค้าก็บอกว่าอร่อยก็เลยยอดก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แซนด์วิชที่หน้าร้านเราก็จะมีไส้ไข่ดาวเป็นหลักเลยค่ะ ก็จะมีไข่ดาวปูอัด ไข่ดาวทูน่า ไข่ดาวยำสาหร่าย ไข่ดาวไส้กรอก ไข่ดาวโบโลน่า แล้วก็ไข่ดาวอกไก่ค่ะ รายได้ต่อวันตอนเช้าก็จะมีจัดเบรกค่ะ ประมาณ 3,500 ถึง 5,000 แต่ละวันก็คือจะไม่เท่ากันค่ะ จัดเบรกเคยได้สูงสุดที่วันละ 12,500 บาทค่ะ หน้าร้านตอนเย็นก็จะได้ประมาณ 10 แพ็คถึง 15 แพ็คต่อวันค่ะ รายได้ก็จะอยู่ประมาณที่ 2,500 ถึง 3,000 ค่ะ ตอนที่คลอดลูกสาวคนที่สองอะค่ะเขาตัวเหลืองท่อน้ำดีอุดตันในตับค่ะ ก็รักษาลูกมาเรื่อยๆ จนอายุ 15 ตับเริ่มไม่ไหวแล้วอะค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนตับทุกวันนี้ลูกก็ใช้ชีวิตแบบต้องกินยาตลอดชีวิต มีอยู่ช่วงก่อนที่เปลี่ยนตับน้องไม่สบายมากค่ะ ก็คือต้องนอนโรงพยาบาลยาวเลย 6 เดือน แฟนก็เลยต้องออกจากงานเพื่อมาดูแลกิจการขายสลัดขายแซนด์วิชรอค่ะ มีความสุขค่ะที่เรามีอาชีพเป็นของตัวเองแล้วก็ขายดี ก็คือตอนที่ทำทีแรกก็คิดว่าจะทำเป็นแบบว่าพออยู่ได้ แต่สรุปแล้วคือกลายเป็นอาชีพหลักในครอบครัวของเราค่ะ ภูมิใจและดีใจมาก แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ สิ่งที่เราแบ่งปันทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดออกไป มีคนมาดูคลิปแล้วก็เอาไปทำตามเป็นอาชีพเสริม แล้วก็อาชีพหลักของเขา เราฟังแล้วเราก็ใจฟูแล้วก็ มีพลัง ที่จะทำต่อไปอะค่ะ แล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปัน ตลอดไปค่ะ เท่าที่เราจะแบ่งปันได้ ตั้งแต่ยังไม่ได้ขายแล้วค่ะ ก็คือทานแต่farmhouse อย่างเดียวเลย เวลาไป ตามห้างสรรพสินค้าถ้าซื้อ ขนมปังก็จะซื้อแต่farmhouse พอดีมีขายแซนด์วิชด้วย ก็เลยคิดว่าต้องใช้farmhouse อย่างเดียวค่ะ แล้วก็farmhouse ไม่ทำให้เราผิดหวังเลยค่ะ ขนมปังนุ่มแล้วก็หอมค่ะ ขอฝากร้านด้วยนะคะ จะมีเพจชื่อเพจร้านสลัดพรพิมานค่ะ TikTok ก็สลัดพรพิมาน YouTube ก็สลัดพรพิมานค่ะ ที่ร้านจะมีขายหน้าร้านด้วยแล้วก็รับจัดเบรกด้วยนะคะ สนใจจัดเบรกเบอร์โทร 0627409453 ค่ะ สลัดพรพิมานจะมี 2 สาขานะคะ ร้านใหญ่จะอยู่ที่ตลาดบ้านฟ้าเลอมาเช่ลำลูกกาคลอง 6 ค่ะ ร้านเล็กจะอยู่ที่หน้าพรพิมานธัญบุรีคลอง 5 ค่ะ